เป็น ISUZU MU-X ตัวท็อปที่สุดเลย เข้ามาแล้วนะฮะตัวท็อปที่สุดเลยนะครับตัวท็อปที่สุดเลยเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะครับเกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะครับสีเทาโคตรสวยเลยเพื่อนๆนะฮะโคตรสวยเลยนะครับ สภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะว่าสวยแค่ไหนสวยมากๆนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบถ้วนเลยนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนๆครับ คันนี้ป้ายแดงนะฮะรถปี 22 รถปี 22 ป้ายแดงคันนี้ 1.6 ล้าน ป้ายแดง 1.6 ล้านวันนี้นะฮะเพื่อนๆฟังให้ดีๆนะฮะ ป้ายแดง 1.6 ล้านวันนี้ผมขายเร็วๆเลยนะฮะ 999,000 บาทพอ 999,000 บาทนะครับป้ายแดง 1.6 ล้าน รถปี 22 999,000 บาทเลขไมล์ 60,000 กิโลเลขไมล์ 60,000 กิโลรถปี 22 นะครับ23 24 25 รถ 3 ปีปีหนึ่งวิ่ง 20,000 กิโลเองนะครับเพื่อนๆครับสวยมากๆเลยสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับปีหนึ่งถัวเฉลี่ยวิ่งปีละ 20,000 โลเดือนหนึ่งวิ่ง 18,000 โลวันหนึ่งวิ่ง 60 โลนะครับนะฮะรุ่น 3.0 นะครับ Ultimate และ 4WD 4 Wheel Drive ตัวท็อปที่สุดตัวท็อปที่สุดนะฮะ 999,000 บาทไม่ต้องถามเยอะเลยนะครับคันนี้บอกให้เลยว่าเพื่อนๆนะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานหนักแล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าสุดยอดเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะครับเข้ามาแล้วนะฮะโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ISUZU MU-X นะครับเอาหมุนหนึ่งรอบครับนะฮะ สวยมากๆเลยนะฮะรถใหม่มากๆเลยนะครับโฉมปัจจุบันเลยครับกับ ISUZU MU-X นะฮะป้ายแดง 1.6 ล้านวันนี้ประหยัดไป 600,000 บาทเลยนะฮะประหยัดไป 600,000 กว่าบาทนะครับ กับเลขไมล์ 60,000 กิโลนะครับรถปี 22 สวยมากๆเลยนะครับสีเทานะฮะหล่อจริงๆนะฮะกับรถที่ 7 ที่นั่งรถครอบครัวที่ดีที่สุดในเมืองไทยรุ่นหนึ่งแล้วก็บอกให้เลยว่านานๆจะเข้ามา1คันนะครับนานๆจะเข้ามา1คันนะไม่ได้เข้ามาบ่อยๆเลยนะครับรถตัวนี้เป็นคือตัวท็อปที่สุด เครื่อง 3,000 ตัวท็อปที่สุดเป็นตัวเต็มเลยนะครับตัวท็อปที่สุดนะครับ มือเดียวรถสวยจัดนะสภาพกิฟ 4 wheel drive ด้วยนะครับนะใครหาอยู่ คันนี้เลยในตลาดผมเห็นแล้วฮะราคาขายทำไมน้อยๆอย่างนี้ขายอยู่ 1,990,000 ตอนแรกเราจะตั้ง 1,990,000 ผมเอาเร็วๆเลยนะวันนี้นะฮะ 999,000 บาทไม่ถึงล้านนะครับซื้อเงินสดซื้อได้เลยราคานี้เนี่ย 999,000 บาทนะครับซื้อเงินผ่อนนะครับผ่อนเดือนละผ่อน7ปีเดือนละ 16,000 กว่าบาท 16,000 กว่าบาท7ปี6ปีเดือนละ 18,000 บาทนะครับ5ปี 20,000 4ปี 24,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ
พี่โอเพนสกายสวัสดีครับ
ได้ท่อคู่เลย สวัสดีครับพี่โอเพนสกายครับ MU-X โฉมปัจจุบันตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับ โอ้โห ได้ชุดนะฮะได้ชุดพรมกระดุมด้วยนะฮะสวยมากเพื่อนๆฮะนี่มายังไม่ได้ล้างเลยนะยังได้ขนาดนี้เลยเพื่อนๆครับบอกให้เลยว่า มาเลยครับใครหาอยู่รุ่นนี้แบบนี้นะฮะ ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะฮะถ้าไม่สวยจริงไม่หล่อจริงไม่กิฟจริงนะครับไม่ได้เอาเข้ามาเลย นะราคาห่างจากป้ายแดง 600,000 บาทเลยนะครับป้ายแดง 1.6 ล้าน รุ่นนี้ป้ายแดง 1.6 ล้านนะไม่ใช่เครื่อง 1,900 นะคันนี้เครื่อง 3,000 ซีซีเครื่อง 3,000 ซีซีนะฮะ เครื่อง 3,000 ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel drive ตัวท็อปที่สุดป้ายแดง 1.6 ล้าน วันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะฮะ วันนี้เราขายท่านเพียงแค่นะฮะเพื่อนๆฮะ 999,000 บาทไม่ถึงล้านนะฮะ หาอยู่นี่คุ้มมากๆเลยนะอีซู นะครับ เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งที่บอกให้เลยว่า เขา แทบจะดีที่สุดในประเทศไทยแทบจะเหนือชั้นที่สุดแล้วก็ได้เครื่องยนต์ 3,000 ออโต้ 4 wheel นะครับภายในได้สีนะครับสีออกช็อกโกแลตสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะดูหรูหราดู luxury car ดูเรียกว่าดูแพงนะดูหรูหราดูแพงนะฮะแล้วก็ภายในตกแต่งด้วยจอ ขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่า หรูหราจริงๆเพื่อนๆฮะใครหาอยู่เนี่ย และเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวเต็มเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเพื่อนๆครับ ภายในพวงมาลัย multifunction ครบทุกอย่างครบเป็น 4 wheel drive ขับเคลื่อน4ล้อครับนะครับเกียร์ออโต้ 4 wheel drive มี 4H 4L 2L นะครบเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะใครหาอยู่คุณประจักษ์ได้เลยนะครับรับรองว่าท่านได้ราคานี้ ราคานี้แทบจะถูกที่สุดในตลาดแล้วเราตั้งราคาไม่แพงนะฮะ ถูกที่สุดในตลาด แล้วก็สภาพไม่น้อยที่สุดในตลาดนะครับเพื่อนๆครับยางได้ยางปี 23 นะเพื่อนๆฮะสวยมากนะครับ นะใหม่มากรถสภาพกิ๊กเลยเพื่อนๆฮะ นะเราบอกให้เลยว่าคุ้มมากๆเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านะฮะภายในก็โคตรสวยเลยนะห้องเครื่องเดิมๆเดิมๆเลยนะเพื่อนๆครับ ถ่ายห้องเครื่องเลยฮะห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ นะเราบอกให้เลยเราคัดสรรรถดีมีคุณภาพ ชื่อเสียงเราประสบการณ์เรากว่า 30 ปีเป็นประกันนะฮะให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็น็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะเพื่อนๆฮะสวยจัดเลยนะครับ ใคร ที่ต้องการซื้อรถมือสองนะฮะช่องนี้เป็นช่องที่โปร่งใสที่สุดช่องหนึ่งแล้วก็ รับประกันด้วยประสบการณ์เรากว่า30ปีรถบ้านคุณชวลิตนะครับประสบการณ์กว่า30ปีเป็นประกันนะฮะแล้วก็รับประกันว่าเราขายรถคุณภาพดีเกรด A กล้าออกไปรับประกันราคาซื้อคืน คุณ 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนนะฮะนะครับเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% นะครับ คันนี้รถปี 22 ฮะ ยี่ห้อ ISUZU MU-X 3.0 Ultimate นะครับ ตัวท็อปที่สุดเครื่อง 3,000 4 Wheel Drive นะครับป้ายแดง1.6 ล้าน ป้ายแดง1.6 ป้ายแดง1.6 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่เพื่อนๆฟังดีๆ 999,000 บาทเลขไมล์ 64,000 กิโล เลขไมล์ 64,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะผ่อน7ปีก็เดือนหนึ่ง 16,000 บาทเองนะครับผ่อน7ปีเดือนละ 16,000 บาทนะฟรีดาวจัดไฟแนนซ์ได้ล้านคันนี้จัดไฟแนนซ์เหลือๆเลยนะจัดไฟแนนซ์ได้ล้านกว่าบาทจัดไฟแนนซ์ได้1,50,000 1,80,000เลยนะครับคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นญาติกันซื้อกันส่งต่อกันมานะฮะรถมือเดียวเลยนะครับผมไปซื้อบ้านลูกค้ามาเลยนะครับเพื่อนๆครับรถคันนี้นะบอกให้เลยว่า เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์แท้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถจดทะเบียนนะฮะ30 สิงหา 2565 ปี 22 30 สิงหานะครับ บอกให้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับโอนที่ขนส่งหมอชิดนะฮะคันนี้นะฮะโอนที่ขนส่งหมอชิดนะครับเพื่อนๆครับ เขตจตุจักรนะฮะโอนที่ขนส่งหมอชิดนะครับเพื่อนๆครับนะฮะใหม่มากหล่อมากประหยัดมากกุญแจสำรอง ครบถ้วนเลยนี่กุญแจสำรองกุญแจตัวจริงอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ กุญแจครบเลยนะฮะกุญแจตัวจริงครบถ้วนเลยเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆ กุญแจตัวจริงครบถ้วนเลยนะฮะ 999,000 บาทในตลาดเขาขายกัน 1,90,000 บ้าง 1,50,000 เลขไมล์ประมาณสัก 8-9 หมื่นแสนหนึ่ง 1,90,000 เนี่ย เลขไมล์ประมาณ 6-7 หมื่น 5-6-7 หมื่นคันนี้ 999,000 บาทเลขไมล์ 60,000 กิโล 999,000 บาทนะฮะเลขไมล์ 60,000 กิโลปีหนึ่งวิ่ง 20,000 กิโลเองรถ3ปีวิ่ง 60,000 กิโลถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้เลยครับเพื่อนๆฮะสวยหล่อนะครับคุณภาพดีนะครับเกรด A นะครับซื้อบ้านดูโฉนดที่ดิน ซื้อรถยนต์ดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะครับซื้อบ้านดูโฉนดซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงท่านสามารถมาขอดูเล่มทะเบียนตัวจริงได้เลยนะครับพร้อมโอนให้กับท่านทันทีนะฮะเล่มจริงเอกสารจริงนะฮะให้ท่านสบายใจนะซื้อเงินสดไปโอนที่ขนส่งหมอชิดกันได้เลยจ่ายตังค์ปุ๊บไปกับเจ้าหน้าที่ผมได้เลยนะครับไปโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็ถ้าซื้อเงินผ่อนเนี่ย เรามีสถาบันการเงินดูแลท่านกว่า 10 สถาบันการเงินนะครับไม่ว่าเป็นกรุงศรีนะครับกสิกรกรุงเทพ ไทยพาณิชย์ โอริโคนะครับ ไทยฐานไทยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยฮะเรามี10สถาบันการเงินดูแลท่านไม่ว่าท่านจะติดแบ็คลิสต์หรือไม่ติดแบ็คลิสต์เราก็บริการท่านด้วยความเต็มใจซื้อเงินสดไม่ต้องเสีย VAT 7% จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านทุกกรณีจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านทุกกรณีเราคืนเงินจองให้ท่านทุกกรณีนะครับถ้าท่านร่วมมือกับเรานะครับท่านต้องร่วมมือกับเรานะครับนะฮะขอเอกสารอะไรท่านยื่นให้กับเรานะครับถ้าจัดไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่าน ผมยินดีคืนเงินจองให้ท่านทุกกรณีเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะมาดูนะฮะรถที่นี่ทุกคันสามารถมาลองขับได้เลยนะครับและเราอยู่บนเนื้อที่กว่า5ไร่นะฮะเป็นที่ดินของเราเองนะครับเราไม่ได้เช่าใครนะครับติดถนนใหญ่เลยตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับนะที่เราเอง
พี่ศิลาบอกว่าขับโชว์หน่อยครับรถสวยครับ
ได้ครับเดี๋ยวขับโชว์ให้เลยครับเจนขับโชว์หน่อยนะฮะ ครับขับโชว์หน่อยกุญแจครบ2ชุดเลยนะฮะเอกสารครบเจนนะ ฮะเดี๋ยวให้เซลเจนขับโชว์เลยนะครับเรารถเราทุกคันเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงมีรับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้รถสวยมาก 999,000 บาทกับ รถ ISUZU MU-X โฉมใหม่โฉมปัจจุบันตัวท็อปที่สุดนะฮะป้ายแดง ป้ายแดงนะฮะ 1,600,000 บาท 1,600,000 บาทนะฮะ1,600,000 บาทนะครับ วันนี้นะฮะ ไม่หายไป600,000เลยนะฮะหายไป600,000เลยนะฮะบีบแต่หน่อย หายไป600,000 บาทนะฮะเหลือเพียงแค่999เพื่อนๆฮะ999กับ เลขไมล์ 60,000 กิโลรถโคตรสวยเลยนะฮะหามาได้แล้วนะเพื่อนๆฮะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยเราพยายามหารถสวยๆมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆครับนะครับเราโสหาตามหาตามล่ารถสวยคันนี้นะฮะ เข้ารายการล่ารถสวยด้วยนะครับ นะสมัยก่อนผมทำรายการล่ารถสวยนะครับ ต้องเข้ามาตรฐานกฎเหล็กเรา5ข้อเลยนะฮะ1ไม่น้อยนะฮะ2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวออกห้าง5รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลคันนี้ขอแถมเลยนะฮะ รับประกันให้เพื่อนๆ1ปี 20,000 กิโลซ่อมศูนย์ ISUZU เลยนะฮะเอาไปเลยหมุนอีกหนึ่งรอบกับ ISUZU MU-X นะฮะ 3.0 4WD 4 Wheel Drive Ultimate นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดเลย1.6 ล้าน ป้ายแดงออกมา1.6 ล้าน 4 Wheel Drive 4 Wheel Drive นะครับรถปี 22 นะครับ วันนี้หายไปเลย 600,000 กว่าๆนะฮะเหลือเพียงแค่ 99,000 บาทนะฮะ หาคนมาอุปการะคุณต่อหานะฮะผู้ปกครองใหม่มาดูแลต่อหานะฮะผู้ใจดีที่อยากรับน้องๆเข้าไปดูแลต่อนะครับอายุน้องแค่3 ปีเท่านั้นเองนะครับหาเจ้าของใหม่อยู่นะครับใครนะครับเป็นผู้ปกครองคนใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมหวังว่ารถคันนี้คงไม่นานอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่า เขาสุขภาพดีเหลือเกินนะฮะถ้าเป็นผู้ชายก็สูงประมาณ182นะครับนะฮะแล้วผิวพรรณนี่นะออร่าสวยอลามเลยเพราะว่าเขาสีเต็มหมดนะฮะสีเทานะฮะนะครับสวยนะครับตาใสมิ้งเลยนะกินผักบุ้งทุกวันเลยนะครับแล้วก็นะฮะสูงมีแข็งแรงนะครับเล่นกล้ามนะฮะหน่อยๆเอาหมุนอีกหนึ่งรอบเล่นกล้ามด้วยนะเพื่อนๆครับนะฮะรูปทรงองค์เอวสวยหล่อนะฮะเท่มีกล้ามนิดๆสูงหน่อยๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ท่านนะฮะ รับพาตัวน้องคันนี้นะฮะน้องคนนี้มาเป็นเจ้าของต่อคนต่อไปนะครับที่สำคัญขับเคลื่อน4 ล้อ 4 wheel drive ด้วยนะครับลุยได้ทุกสถานการณ์เลยไม่ว่าน้ำจะท่วมนะฮะฝนจะตกแดดจะออกนะครับไป ทะเลภูเขาน้ำตกเหมืองแร่ได้หมดเลยเขาพร้อมลุยไปกับผู้ปกครองคนใหม่ของเขาเลยนะครับเพื่อนๆครับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับกับ รถดีๆที่เราสรรหามาให้คุณนะครับนะโชว์รูมของเราตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะครับตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับเพื่อนๆครับอยากให้ท่านมาเป็นเจ้าของรถดีๆนะฮะที่นี่มีแต่รถสวยๆที่นี่มีแต่รถดีๆที่นี่มีแต่ความจริงใจที่นี่มีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ท่านดูที่นี่มีใบการันตีสีชมพูเป็นลายลักษณ์อักษรออกใบรับประกันคุณภาพให้คุณทุกคันนะครับว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้ทุกคันนะฮะรถมือสองมันตัดสินกันที่ภาพรถตัดสินกันที่สภาพรถตัดสินกันที่เลขไมล์แท้ไม่แท้ตัดสินกันที่คนขายเขารับประกันซื้อคืนคุณหรือเปล่ารับประกันราคาซื้อคืนหรือเปล่าตัดสินกันที่คนขายเขานะฮะมีประสบการณ์แค่ไหนและถิ่นที่อยู่เขาเป็นอย่างไรบ้างของเรานะฮะดังสโลแกนที่ว่าเพื่อนๆจำให้ดีเลยนะดังสโลแกนที่ว่านะฮะซื้อรถที่นี่ ท่านดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้าน รถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆ ปลอดภัยมั่นใจ ไว้ใจแบบ 360 องศากับโชว์รูมที่ได้มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่เราทุ่มทุนสร้างโชว์รูมไปกว่า 50 ล้านบาทเฉพาะสร้างโชว์รูมนะฮะไม่รวมกับเราซื้อที่ดินมานะฮะนะบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่เรามีสนามลองรถให้คุณลองในนี้ได้เลยไม่ต้องลองข้างนอกนะครับเพื่อนๆครับนะให้ท่านมั่นใจปลอดภัย 100% มาลองขับฟรีนะฮะมาลอง test drive เลยมาดูเล่มทะเบียนตัวจริงมาดูเลขเครื่องเลขตัวถังว่าตรงไม่ตรงนะครับมาดู มาดูเอกสารสิทธิ์ต่างๆว่า ใบโอนใบมอบอำนาจครบไหมนะฮะเอกสารการซื้อทุกอย่างครบป่ะมาดูเรื่องทะเบียนตัวจริงนะครับก่อนที่ท่านซื้อก่อนที่ท่านจะตัดสินใจท่านสามารถตรวจสอบเราได้ทุกประตูเรายินดีนะฮะให้ท่านนะมา ตรวจสอบทุกอย่างทั้งเล่มทะเบียนทั้งชุดโอนทั้งใบมอบอำนาจทั้งทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ทั้ง เอกสารสิทธิ์ต่างๆนะครับนะว่าเราตัวจริงเสียงจริงของจริงในวงการอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะสวยเหลือเกินนะหมุนอีกหนึ่งรอบนะเราต้องลาไปแล้วกับ MU-X สุดหล่อคันนี้นะฮะนะครับตัวท็อปที่สุด ป้ายแดง 1.6 ล้าน สีเทาอ่อนๆสุดคลาสสิก วันนี้นะฮะสภาพสมบูรณ์แทบจะ 100% ผมให้ 95% คันนี้นะฮะกับเลขไมล์ 64,000 กิโลนะฮะนะครับตัวท็อปที่สุดนะ ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ได้เครื่องยนต์ 3,000 รุ่น Ultimate ปี 22 ปี 22 นะครับเดือน3จดทะเบียน 30 สิงหาคมปี 22 นะครับเพื่อนๆครับนะเรียกว่าสมบูรณ์แบบทั้งทุกอย่างนะฮะเล่มครบเอกสารครบกุญแจครบนะคู่มือครบใบมอบอำนาจครบนะฮะ มีใบรับประกันให้มีเล่มจริงให้ซื้อเงินสด 999 ซื้อเงินผ่อนผ่อนเดือนละ 16,000 บาทมีเงินเดือนประมาณ 30,000 กว่าบาทออกรถคันนี้ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจขอบคุณ FC ผมทั้งที่อยู่ต่างประเทศไกลๆทั้งเยอรมันทั้งสวิตเซอร์แลนด์ทั้งอเมริกาทั้งออสเตรเลียทั้งญี่ปุ่นยุโรปเกาหลี ต่างชาติเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ต่างจังหวัด เหนือใต้อีสานออกตกนะครับซื้อรถเราแบบไม่ดูตอนนี้นะฮะเพื่อนๆเราซื้อรถเราแบบไม่ดูรถเลยนะครับนะฮะซื้อแทบจะออนไลน์ผม 100% แล้วนะครับเพื่อนๆครับโอนเงินมาปุ๊บก็เอาไปส่งโอนเงินมาปุ๊บก็เอาไปส่งถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัด ไม่จำเป็นต้องมาเองนะครับซื้อเงินสด โอนถ้าซื้อเงินสดจอง 50,000 บาทซื้อเงินสดจอง 50,000 บาทเราจะเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรหมู่บ้านอะไรนะครับเขตแขวงอะไรเราจะตามไปส่งถึงหน้าบ้านคุณถ้าคุณซื้อรถเราส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับนะครับถ้าซื้อเงินผ่อนท่านจองมา 5,000 บาทจัดไฟแนนซ์ถ้าจัดผ่านแล้ว เอารถไปไม่ผ่านคืนเงินจองทุกกรณีนะครับคืนเงินจองทุกกรณีนะครับนะฮะอันนี้เราตรงไปตรงมาอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะโอเคนะวันนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รถบ้านชวลิตด้วยนะครับเราขายรถดีเกรด A ของจริงนะฮะรถคุณภาพดีเกรด A มีใบรับประกันราคาซื้อคืนรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ1 ปี 20,000 กิโลวันนี้นะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ1 ปี 20,000 กิโลนะครับนะฮะครับเอาขอบคุณมากๆครับสวยจริงๆนะฮะ